สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลยูโร 2020 นะครับ ประจำวันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 ครับ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมระหว่างอิตาลีพบกับสเปนนะครับผม คู่นี้ถือว่าชื่อชั้นศักดิ์ศรีสูสีกันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ฟอร์มรวมๆนะครับ ก็ต้องยกให้อิตาลีดู เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นไปตามแฮนดิแคปนะครับที่เปิดออกมาให้อิตาลีเหนือกว่าสเปนอยู่เสมอควบครึ่งนะครับ วันนี้นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยสามารถจัดผู้เล่นชุดใหญ่ ชุดที่ดีที่สุดลงสนามสู้กันได้นะครับผมอิตาลีเนี่ยมีตัวหมุนเวียนผู้เล่นค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าพวกเขา ขาดแบ็กซ้ายสปินาโซล่าที่มีอาการบาดเจ็บไปนะครับ ก็ถือว่า น่าจะมีผลเล็กน้อยนะครับกับเกมด้านซ้ายบ้างนะครับ ส่วนสเปนเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ พวกเขาสามารถ มีผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะ แต่ผมว่าเกมรุกเกมรับของอิตาลียังดู น่าไว้ใจกว่าสเปนนะครับ วันนี้เหนือกว่าที่เสมอครบครึ่ง ดูแล้วนะครับใน 90 นาทีเนี่ยไม่น่าจะถึงขั้นแพ้นะครับ แล้วก็มีมุมที่จะสามารถ เก็บชัยได้ตั้งแต่ 90 นาทีด้วยนะครับ ดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่อิตาลีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามฟุตบอลยูโร 2020 ค่ำคืนนี้ วันอังคารที่ 6 กรกฎาคม 2564 ครับ เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับ การเจอกันของอิตาลีจะพบกับสเปนครับ คู่นี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็น 2 บิ๊กทีมของยุโรป แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศมาเจอกันพอดีเลยนะครับ ในรอบที่ผ่านมาเนี่ย อิตาลีเอาชนะเบลเยียมมา 2-1 แล้วก็ส่วนสเปนเนี่ย พวกเขาดวลจุดโทษชนะสวิตเซอร์แลนด์มานะครับ หลังจากที่เสมอใน 120 นาที 1-1 ก็ถือว่าบทเกมหนักมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดออกมาให้อิตาลีเหนือกว่าสเปนเล็กน้อยนะครับ ต่อเสมอครบครึ่งว่าต่อปอนะครับ ก็ลุ้นว่าจะชนะได้ไหมนะครับ ส่วนความพร้อมของทีมอิตาลีมีปัญหาในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับ เพราะว่า เลโอนาร์โด สปินาโซล่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเราเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นเอเมอร์สันที่จะได้ลงแทน ส่วนตำแหน่งอื่นๆ ก็คาดว่าน่าจะเป็นชุดหลักแกนหลักเหมือนเดิมนะครับ แนวรุกก็คงฝากความหวังไว้ที่ชิโร่ อิมโมเบเร่นะครับ ส่วนทางฝั่งสเปนเนี่ยพวกเขาอาจจะต้องเช็คความฟิตของพาโบซาราเบียนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยถือว่าสเปนค่อนข้างพร้อมนะครับ แนวรุกอย่างโมราต้า เฟรันตอเรส แล้วก็ดานิโอโมเนี่ยโดนคาดว่าน่าจะได้เล่นด้วยในเกมนี้นะครับ ส่วนตรงกลางก็เปดี้โกเก้ แล้วก็บุสเกตนำทัพอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียว แต่ถ้าพูดถึงฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นี้ต้องบอกว่าอิตาลีฟอร์มน่าลุ้นน่าเชียร์มากๆนะครับ พวกเขาอาจจะไม่ได้มีสตาร์ที่แบบว่าเป็นตัวชูโรง แต่ว่าสู้ด้วยทีมเวิร์กแล้วเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดุดันนะครับ เกมรับก็แข็งแกร่ง ถือว่าค่อนข้างจะครบเครื่อง และการมาเจอกับสเปนที่ดูแล้วนะครับ ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยรู้สึกว่าฟอร์มก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนะฮะ แต่ว่าก็ยังเอาตัวรอดมาได้ในรอบที่ผ่านมา แต่ว่าเกมเนี้ยมาเจออิตาลีผมว่าคงเป็นงานค่อนข้างยากสำหรับสเปน เพราะฉะนั้นนะผมยังชอบไปที่อิตาลีมากกว่าแล้วน่าจะปิดบัญชีสเปนได้ใน 90 นาทีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ทีเด็ดของผมค่ำคืนนี้ให้เลือกเชียร์อิตาลีครับ และอย่าลืมครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ